อ่ะแล้วผลกระทบทางเศรษฐกิจ ในเมือง ของ
ก็มี
ของเหตุการณ์โควิดเนี่ย จีนเขาคาดการณ์ว่าเศรษฐกิจจะตกลงไปเยอะไหมฮะ มีตัวเลขไหม
จีนเขาคาด ตัวเลข <laughs> ตัวเลขเนี่ย จริงๆแล้วจีนเนี่ยหลังจากเกิดเหตุการณ์โควิดเนี่ย สีจิ้นผิงออกมาบอกเลย เราจะไม่ดู GDP กันอีกต่อไป
<laughs>
<laughs> เราจะไม่ดูเลข GDP จีนถามว่ามี target ไหมไม่มีนะ
เออ
เพราะเขาเลิกดู GDP
เข้าใจว่าปีนี้ น่าจะ GDP ปิดบวกเล็กน้อยหรือว่าใกล้ๆศูนย์นะครับส่วนจีนเออ
บวกคือ การคา
แล้วก
ดการณ์โดยใช่
็ อืม อื ม
IMF World Bank เขาว่าจะ growth ประมาณ 1% เนาะ
แล้วก็ไตรมาสที่ผ่านมาก็เหมือนจะโตมากกว่าที่คาดด้วย ได้มา3%อะไรเงี้ยครับ อ่า
3% แต่หุ้น
อืม
อ่า
ลง
แต่หุ้นลง
ประกาศตัวเลข 3% ปุ๊บหุ้นตกปั๊บ
<laughs>
แอม
ก็ได้รับผลกระทบอยู่มีผลกระทบแน่นอนนะก็จากตัวเลขที่ต่างชาติเขาคาดการณ์
อืม อืมอืม
ก็เห็นอยู่
อืม
ก็แต่หนิงมองว่าบริษัทที่รับผลกระทบก็จะเป็นพวกบริษัทเป็น SME แล้วก็พวกไมโครอะค่ะ
อืม
หนิงก็
อืม
ดูจากรอบๆบ้านก็มีปิดตัวกันไปพอสมควร
อืม
พวก industry ที่ปิดตัวกันไปก็จะเป็นพวก อะไรอะร้านกาแฟ ร้านอาหาร ร้านเสื้อผ้าอะไรเงี้ย แต่ พอปิดตัวไปก็มีร้านใหม่ๆเปิดขึ้นมาแทนที่ร้านยา
อืม
อืม
<laughs> ร้านยาค่ะผุดกันเป็นดอกเห็ดเลย
อืม
อืม
ประมาณนี้
อืม คือเราเห็นได้ชัดเลยใช่ไหมว่า มันมีผลกระทบกับคนคือไอ้พวกตัวเลขเนี้ยมันเป็น เชิงมหภาคนะแต่เชิงที่แบบที่เราเห็นรอบข้างร้านค้าร้านขาย
ปิดตัวพวกร้านเล็กๆอะค่ะร้านเล็กๆอะอยู่กันไม่ได้
อืม อืม
ก็น่าตกใจเนาะอย่าง ร้านกาแฟอย่างเงี้ย นิกจะเห็นพวก เรียกอะไรที่เป็น เชนอะที่เป็นเชนที่เขาเปิดแล้วเป็นเชนใหญ่ๆอะไรเงี้ยที่เปิดไปรอบๆเมืองหนึ่งไม่คิดนะว่าเขาจะต้องปิดกิจการลงอะไรเงี้ยคือปิดหมด
อืมอืม
อืม
เลยอะ
อืมอืม
อื
ร้านอาหารมันไอ้นี่มั้งตัวร้านอาหารตัวหมายถึงว่าขายพวก
ม
นี้มันถูกปิด เป็นระยะยาวไปมั้งหลายเดือนอะไรเงี้ย
ใช่คือ ถูกแล้วมันเขาเรียกอะไรฟื้นตัวช้ากว่าที่คาดไว้ด้วยนี่มันก็เดือนกรกฎาเข้าไปแล้ว
อืม
อืมแล้วก็มีข่าวรอบสองอืม
ทีนี้ผม เออผมสังเกตว่าของไทยอะครับ
ค่ะ
รอบนี้เนี่ยวิกฤตรอบนี้เนี่ย คนรวยจะไม่ค่อยเดือดร้อนนะรายได้อย่างเหมือนเดิมไม่ตกงาน คนที่เดือดร้อนจะเป็นคนที่รายได้น้อยอยู่แล้วหรือว่าทำอาชีพอิสระ
อืม
หรือว่ากิจการขนาดเล็ก SME อะครับ
ค่ะ
หรือว่า
ค่ะ
ที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยครับ ของจีนเนี่ยเป็นอย่างนี้ไหมว่าแบบคนรวยก็ยังเหมือนเดิมคนลำบากคือคนที่รายได้น้อยๆอะครับ
อืม อืม คนลำบาก คล้ายๆกันนะคะคล้ายๆกันนะคะเพียงแต่ว่าบริษัทใหญ่ๆก็ได้รับผลกระทบนะ
อืม
คนรายได้น้อยได้รับผลกระทบแน่นอน เห็นชัดเจนนะคะแต่บริษัทขนาดกลาง
อืม
หรือถึงขนาดใหญ่เนี่ย ได้รับผลกระทบนะมี early เขาเรียก early retire เขาเรียกมี early เขาเรียกอะไรนะ
อืมอืมอืม
ลิฟ
การลาออกโดยสมัครใจอ่ะ
อืมอืม
มีนะมีกัน
อืม
เยอะเหมือนกันคือให้แพ็กเกจลาออกโดยสมัครใจ
อืม
รอบๆตัวเนี่ยเห็นมีอยู่เยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีแบบ
ผมไปเห็น
อืม
ไปเห็นตัวเลข
ค่ะ
ที่หุ้นเทสลาขึ้นกระฉูดเนี่ยเพราะว่ายอดขายรถเทสลาเดือนละ10,000คันมั้งก็มากกว่าเดือนก่อน3 เท่าอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
อืม
BMW ก็ขายดีขึ้นเทียบกับปีที่แล้วซึ่งก็แปลกว่าทำไม
อืม ค่ะ
ยอดขายรถถึงดีกว่าก่อนโควิดอีกอะไรเงี้ยครับก็เลยจะถามคุณหนิงว่าเอ๊ะ มันแปลว่า คนรวยในจีนก็คือยังโอเคเหมือนเดิมใช่ไหมอะไรเงี้ยครับ
หนิงว่าไม่นะ <laughs> เพราะว่า
<laughs>
<laughs> ไม่นะไม่ คือเทสลาหรืออะไรนี่ ต้องดูว่าเขาขายที่ตลาดไหนเป็นหลักอะไรอย่างเงี้ยยอดที่มันขึ้นมันเกิดจากอะไร
อ่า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  อ่า
แต่ หนิงเห็นตัวเลขค่ะค่อนข้างเห็นตัวเลขไม่ว่าจะเป็นตัวเลขสินเชื่อรถ
อืม
อืม
ตัวเลขสินเชื่ออุตสาหกรรมหรือตัวเลข flow ของ trade ของพวก บริษัทการบินบริษัทท่องเที่ยวค่อนข้างจะเห็นว่ามันน้อยลง
อืม
มันน้อยลง ระยะสำคัญ โดยเฉพาะรถเนี่ย
อืม
น้อยลงแต่บ้านนี่อันนี้บ้านนี่
อืม
ยังไงประเทศจีนนะไม่ว่าเศรษฐกิจจะดีจะแย่นี่ก็บ้านนี่ก็จะเป็นอะไรที่เขาจะ ฮอตอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
อ่า
อ่า ค่ะ
แล้ววันก่อนที่เห็นโพสต์เรื่องหาบเร่แผงลอย อันนี้เป็น
ค่ะ
เรียกอะไรในที่นู่นเขาเรียกอะไรเขาใช้ชื่อว่าอะไรนะภาษาจีนอะไรก็ได้
ตี้ทานตี้ทานจิงจี้ตี้ทาน ตี้ทานจิงจี้ก็แปลว่าตี้แปลว่าพื้นทานเนี่ยแปลว่า พื้นที่มันยาวๆอ่ะแบบพื้นที่มันมองไปแล้วก็เป็น ยาวๆทางยาวๆจิงจี้แปลว่าเศรษฐกิจ นะคะ
อืม
ก็มันก็เลยแปลว่าเป็นเศรษฐกิจหาบเร่แผงลอย ค่ะ
ซึ่งปกติไม่มีใช่ไหม
ก็เป็น ปกติเมื่อสมัยก่อนถ้าเรามาประเทศจีนสมัยแบบย้อนไปแค่5 ปีเนี่ยอาจจะเห็นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไม่มีแล้วนะ คือเขามีนโยบายเมืองน่าอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่มีละตัวหาบเร่แผงลอยของจีนเนี่ยจะถูกจัดการอย่างราบคาบ
อืม
เขาจัดการเข้มที่นี่คือ ร้านเนี่ยถึงแม้เราจะมีร้านอย่างนึกถึงประเทศไทย จะมีร้านแบบอาคารพาณิชย์ใช่ไหมคะที่จะขายก๋วยเตี๋ยวขายอะไรเนี่ย นะ คือตั้งของออกมานอกร้านนิดนึงก็ไม่ได้
อืม อืม
อืม
แล้วที่เราเห็น
เราก็
แบบบ้านเราที่มันตั้งออกมาที่ถนนอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งไม่ได้คือใหญ่ไม่มีแต่ว่าพอหลังจากมี
อืม
โควิดเนี่ยค่ะก็ มีทางรัฐบาลกลางเนี่ยคุณหลี่เค่อเฉียงเนี่ย ประมาณเดือน กุมภาพันธ์นะที่หลังจากการมีประชุม2สภาเสร็จนะก็คือสภา ผู้แทนพูดง่ายๆสภาผู้แทนราษฎรนะแล้วก็สวพอประชุมกันเสร็จเนี่ย ท่านหลี่เค่อเฉียงท่านก็ ออกมาแถลง แล้วก็ยกตัวอย่างว่าเนี่ยเธอดูสิประเทศเฉิงตูค่ะเมืองเฉิงตูเขาก็ยกตัวอย่างว่าเมืองเฉิงตูเนี่ยเขามีการ จัดการ มีการโปรโมทไอตัวที่ทานจิงจี้นะ สนับสนุนในเรื่องนี้นะก็ช่วยให้ตัวเลขการจ้างงานมันดีขึ้นคือช่วยในเรื่องของการจ้างงานนะคะแล้วก็เรื่องของรายได้ของคน ที่มีรายได้น้อยเขาก็ ท่านก็มีการพูดออกมาว่า
อืม
ถ้าเนี่ยดูซินะถ้ามีการทำแบบนี้เนี่ยมากขึ้นเนี่ย มันอาจจะช่วย boost GDP ของจีนได้เลยนะ คิดเป็นแบบ 0.15% ของ GDP อะไรแบบนี้ นะ มันก็เลยถือเป็น คำพูดจากผู้นำ แล้วก็ได้ถืออันเนี้ยได้ถือว่าเป็นหนึ่งในนโยบายในการ ช่วยพยุงเศรษฐกิจในวิกฤตการณ์โควิดนะคะจริงๆเขามีอย่างอื่นอีกเรื่องของการคืนภาษีอะไรแบบนี้ซึ่งหนิงก็ได้คืนภาษีมาด้วย
อืม อืม
ภาษีนี่ก็จ่ายไปเยอะนะปีอ่ะก็เอ๊ะก็ได้คืนมาเพิ่งได้คืนมาก็ โอเคนะนโยบายพวกนี้
อืม
เดี๋ยวเรากลับมาเรื่องของที่ทานจิงจี้ก็คือพอมันมี ไฟเขียวสปีชไฟเขียวจากผู้นำ ขึ้นมาเนี่ยก็บางเมืองก็จะมีบางเมืองที่เขาก็รับนโยบายไปทำอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ที่หนิง เขียนไปเนี่ยจะเป็นเรื่องของเซินเจิ้นหนิงก็สนใจนะก็เลยไป observe ว่าเอ้ยเฮ้ยมันจริงหรือเปล่านะทำจริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนิงก็ พบว่าเทศกิจเขาก็มาไล่เหมือนเดิม
<laughs>
<laughs>
หนิงก็ เฮ้ยหนิงก็ถามเอ้า ไม่ใช่รัฐบาลกลางของคุณบอกว่าเนี่ยสนับสนุนนโยบายนี้แล้วหรอ ถามเทศกิจเทศกิจบอกว่า ก็จริงแต่ว่าเขายังไม่มีนโยบายลงมาที่ local government
โอ้โห
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ยังไม่มีคำสั่งยังมาไม่ถึง
ยังไม่มีคำสั่งไม่เห็นมีคำสั่งเป็นทางการลงมาเลยเขาก็บอกว่าก็มันไม่มีคำสั่งเขาก็ต้องทำตามหน้าที่ทำเหมือนเดิม
<laughs> อืมอืมอืม
แต่คนก็ขายคือแต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีคนขายเลยใช่ไหมคนก็
ไม่มี
อ๋อโอเค แต่ช่วงนี้คน
คือก่อนหน้านี้ ใช่คือก่อนหน้านี้คือมันไม่มีจริงๆมันไม่มีคนไหนกล้าออกมาขายอ่ะแต่พอหลังที่จากที่มีแถลงนโยบายเนี่ยเอ้ยหนิงเดินกลับบ้านโอ้ยมีดอกไม้มาขายมีผลไม้มาขาย อย่างเงี้ย คือคนเขาก็ออกมาก็กล้าออกมากันเพียงแต่ เนื่องจากเทศกิจเขาไม่ได้มีคำสั่งอะไรพิเศษมาจากรัฐบาลเขาก็ต้องทำตามหน้าที่แต่ถามว่าคนออกมาไหมคนออกมา
อืม
ค่ะ
เออแต่ผมสังเกตว่ารัฐบาลจีนเนี่ยค่อนข้างเข้มงวดกับความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองเนาะ ผมไปเซี่ยงไฮ้ล่าสุดเนี่ยก็จะไม่เจอคนอะไรอะ
ค่ะ
จรจัดอ่ะ
คนไร้บ้านขอทานไม่มีเลย
อ่า
โอ้ยไม่มีไม่มีไม่มี
เออ ไม่มีเลยครับอืม
ไม่มี เมื่อก่อนเมื่อ10 ปีที่แล้วที่หนิงมาเซินเจิ้นยังมีเห็นมีบ้างมี ขอทานมีผู้ไร้บ้านเห็นแต่ว่า
ครับ
ระยะหลังนี้ไม่มีเลยจริงๆคือเขาปราบเด็ดขาดเลย
อืม
อ่ะถามนิดนึงแล้ว
ทีนี้เราพออ่า
ไม่จะถามว่าแล้วเทศกิจจับไหมจับปรับหรือเขา
<laughs>
ไม่ปราบ
ลงโทษยังไง ไล่
คืออย่างนี้ ไล่คือหนิงมองว่ามันเป็น เขาเรียกอะไรถึงไม่ได้มีนโยบายอะไรลงมา แต่มันเหมือนกับมีความประนีประนอมมากกว่าเดิมอะค่ะ
อ๋อ
อ่
โอเค
คือถ้าเป็นสมัยถ้าเป็นช่วงก่อนเขาจะแบบเขาจะอย่างเงี้ยสมมติมีของอย่างเงี้ยเขายึดเลยนะเขายึดเลย
า
อืมอืม
เออ
แต่สมัยนี้ตอนนี้ไม่คือแค่มาแบบเอ้ยไปไปไล่ไล่เฉยๆ
อืมไล่
แล้วก็
เออ
แล้วพอเดินผ่านไปก็ลงมาใหม่ โอเคเข้าใจละ
ใช่คือเขาจะมีความผ่อน เราก็นะคือเขาจะมีความประนีประนอมมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ซึ่งจริงๆเนี่ยที่จีนเขาจะมีความพิเศษก็คือ
ทีนี้ เออ
เขาจะมีความพิเศษของเขาอะคือเขาจะไม่บอกข่าวไม่พูดข่าวไม่พูดดำ แต่เขาจะมีความแบบความเป็นเ
<laughs>
<laughs>
ทาๆตรงกลางของเขาอยู่อะ
เออพอดีเราคุยมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่า มันอาจจะดูเหมือนทุกอย่างดูดีรัฐบาลก็นโยบายดีคนก็ร่วมมือดี
อืม
ถามคุณหนิงว่ามันมีด้านลบของเรื่องไหมเช่นคนอึดอัดกับความเข้มงวด หรือว่าคนรุ่นใหม่อย่างเมืองไทยก็มีอ่ะคนรุ่นใหม่จะไม่ค่อยชอบ ความเข้มงวดที่รัฐบาลมีจะรู้สึกว่ามันเป็นการริดรอนสิทธิ์อะไรเงี้ยครับคนถ้าไม่นับชาวต่างชาติหรือว่า คนจีนที่ไปโตเมืองนอกอ่ะเอาคนจีนในจีนเองที่เป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยเขามีความอึดอัดกับเรื่องพวกนี้ไหมครับ
ไม่มี
แปลกมากอันนี้แปลกมาก
ไม่มี คือคนจีนเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาเรียกอะไรใช้พูดภาษาไทยว่าอะไรนะ ฟังคำสั่งของรัฐบาลเป็นคนเชื่อฟังอ่ะเชื่อฟังน่ารักมาก
อืม อืม
ไม่มี
<laughs>
คืออ้าวถ้าคุณไม่มาควบคุมฉันทำแต่ถ้าคุณควบคุมฉันก็ทำตามคำสั่งของคุณน่ะ
เออ
คือมันดีมากคือ ไม่ว่ารัฐบาลจะออกpolicy อะไรมาค่ะเขาก็พร้อมที่จะทำตามอย่างเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน
อืม
แล้วเขามีความรักชาตินะเขามีความรักชาติ
อืมอืมอืม อืม
รัฐบาล จะบอกทำเพื่อที่จะให้ประเทศจีนดีอย่างงู้นอย่างนี้พัฒนาเป็นระเบียบเรียบร้อยสู่ความ civilization อะไรแบบเนี้ยเขาทำ เขาไม่ม
อืมอืมอืมี
ไม่เห็นด้วยเลยนะ
อืม
อืม
เขาเชื่อว่ารัฐบาลจะนำเขาไปสู่สิ่งที่ดี
งั้นถาม เออเอองั้นถาม
เขาเชื่อมั่นอ่ะ
ถามอย่างนี้ดีกว่าว่า มีนโยบายที่มันฟังดูแบบจะว่าอะไรดี งี่เง่าหรือไม่น่าเห็นด้วยอะไรเงี้ยเขามีช่องทางในการ
<laughs>
protest หรือคัดค้านหรือแย้ง มันต้องมีบ้างอ่ะใช่ไหม
อ่ามี
นะ เออเออ
คือ อย่างนี้คือหนิงไม่แน่ใจว่าประเทศไทยเป็นยังไงคือเพราะหนิงอยู่ที่นี่มานานคือ ก่อนที่เขาจะออกนโยบายอะไรมาค่ะเขาจะออก trial มาฟังความคิดเห็นก่อนอ่ะคือ
อืม
เขาจะออกเป็นนโยบายมาหนึ่งแผ่นนะแล้วบนหัวเขาจะเขียนว่าเป็นแบบทดลองใช้อ่ะเออ
ดีจังเลยอืม
ทดลองใช้อ่ะ ทดลองใช้แล้วระยะเวลาในการทดลองใช้
อืม
นะคะก็จะประมาณ1ปีจะประมาณโดยประมาณ1ปีนะก็จะเขียนเอาไว้ว่าคุณต้องทำนู่นนี่นั่นนี่นั่น1ปีแล้ว พอเวลาผ่านไป6เดือน9เดือนนะคะเขาจะเริ่มมีแบบ
อืม ประเมิน
มีให้ feedback ใช่มีประเมินให้
อืม
feedback ว่าเฮ้ยไอ้ข้อไหนทำแล้วลำบาก ข้อไหนทำแล้วลำบากข้อไหนทำไม่เห็นด้วยแล้วทางออกที่คุณเสนอคืออะไร
อืม
อืม
ค่ะแล้วเขาก็จะรวบรวมความเห็นอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยออกมาเป็น policy ที่เป็นทางการอันนี้เรื่องระดับ policy ใหญ่ๆแต่ถ้า มีบางเรื่องที่ออกมาแล้วประชาชนไม่เห็นด้วยนะคะเขาก็จะคล้ายๆบ้านเราแหละค่ะเขาก็จะทางโซเชียลก็จะ เขาเรียกมีการออกความเห็นอะไรกันเสนอความเห็นกันในทางโซเชียลอะค่ะ
เออ
จะถามว่ามีผลไหมอ่ะไม่ก็ <laughs> เพราะว่าจะมีผลไม่มีผลมันก็ตั้งแต่รอบแรกแล้วอ่ะก่อนออก
<laughs>
policy เป็นทางการมาค่ะ
ผมว่านี่น่าสนใจนะคือต้องขอบคุณจินที่ถามคำถามนี้คือ ในการบริหารประเทศครับนโยบายอ่ะมันต้องมีคน ได้และเสียประโยชน์ แล้วไม่มีนโยบายไหนที่ทุกคนจะเห็นด้วย100%ทีนี้นโยบายบางทีมันเป็นของใหม่ด้วย
อืม
มันต้องลองก่อนซึ่งที่ผ่านมานะประเทศไทยอ่ะบางทีก็มีการลองแต่ว่าเราทำจริงเลยเราไม่ได้ลองก่อนเหมือนที่จีนลองพอทำไปแล้วมันมี fail บางจุดก็โดนด่าเละเลยอะไรเงี้ย
อืม
ผมคิดว่านโยบายอ่ะมันจริงๆ ทำแบบจีนอะดีคือต้องลองก่อนเหมือนเราทำโปรเจกต์หนึ่งเราต้องลองมีจุดที่ทดลองแบบ test ก่อนอ่ะได้ work ไหม work work ก็ค่อยขยายอะไรอย่างเงี้ย น่าสนใจมากอืมใช่
อืมอืม คือนี่คือเป็นปัจจัยที่ทำให้ประเทศจีนเร็วคือไม่ต้องมานั่งพิจารณากฎหมายกันหลายรอบอะค่ะก็ทำเลยออกมาเลยค่ะออกมาเลย
อืมอืม
ออกมาเลย <laughs> ทำเสร็จแล้วมีปัญหาอะไรก็ค่อยมาแก้เพราะมันเป็น
อ่า
trial อยู่ ค่ะ
ซึ่งพอประเทศอย่างเราหรืออย่าง อเมริกาอังกฤษอะไรเงี้ยพอมันต้องไปเถียงกฎหมายในสภาครับมันจะกลายเป็นการคอมโพม i สอะคือคนค้านคนเห็นด้วยมันก็จะออกมาตรงกลางๆซึ่งกลายว่าที่ออกมาก็จะไม่ค่อย
ไม่ไปไหน
work หรอกไม่ไปไหนของจีนนี่คือนโยบายสามารถ extreme ได้นิดนึง แต่ก็ทดลองก่อนเออครับ
ใช่ ใช่ค่ะเราก่อน
อืม
ก็ดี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 ค่ะ
น่าสนใจมากเลยสงสัยต้องมีเชิญตอนสองแล้วชิน
เออเดี๋ยวหา scope
<laughs> ถ้าคุยจะยาวมากเนี่ย
ใช่ใช่นี่ก็ยาวมากแล้วเนี่ยเออ
เออ
ใช่เพราะว่า มันมีความรู้สึกว่าคือเหมือนภูมิรัฐศาสตร์ของประเทศมันไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
ของ รัฐบาลของอะไรเงี้ยฐานะของ ต่างกันเยอะต่างกันเยอะ เออเดี๋ยวไว้มา
เออ เดี๋ยวตอนหน้าผมเชิญมาคุยเรื่องหุ้นจีนดีกว่า
เอาเนี่ยดี
จะได้เอาหุ้นที่ผมลงทุนมาดูกันหน่อยเลย
ดี
โอเคมา
ยินดี
<laughs>
ค่ะ
ได้ได้
พอดีว่าวันก่อน
ได้หลายตลาดอยู่
เนี่ยวันก่อนเหมาไถหุ้นตัวท็อปของกองทุนก็โดนไปเรื่องหนึ่งก็
ค่ะ ลงอ่ะ อืม
ลงแรงเชียวเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยแต่เหมาขายก็ถือไว้เถอะเออถือไว้เถอะ
ใช่ไหม แล้ว
ใช่
ก็หุ้นอะไร Luckin Coffee ก็โดนเรื่อง เมคตัวเลขมาครับ แต่หุ้นตัวนั้นผมไม่มีนะแต่ว่าเป็นหุ้นที่ตอนแรกอะฮอตมากคนชอบมาก
อ๋อ อืมอืม
ก็แบบ อืม
ก็มีไม่น้อยเนาะอืมมีไม่น้อยไอ้เรื่องเมคตัวเลขเนี่ยค่ะก็ต้องดูดีๆอืม
ใช่ครับ
จริง
อ่ะเรามีเรื่องคุยรอบหน้าแล้วชิน
ได้
<laughs> ถ้าเชิญอีกรอบหนึ่ง
เปลี่ยนบรรยากาศดีฮะดีดีจะได้เห็นมุมมองใหม่ๆมุมมองจากคนที่อยู่ในพื้นที่ที่เราแบบ เราไม่ได้เข้าไปเห็นด้วยตัวเองจริงๆอ่ะ
<laughs> อืม
ก็ยินดีจะแชร์ค่ะแล้วก็จริงๆก็อยากจะให้เป็นประโยชน์กับการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมและการเมืองของประเทศไทยด้วย ค่ะ
ได้เลย
ครับ
เราสามารถหยิบตัวอย่างดีๆของเขาไปใช้ได้ ก็จะดีมาก
อืมครับ
ค่ะ
ได้ครับถ้างั้นเดี๋ยวไว้โอกาสหน้านะเราเชิญคุณหนิงมาใหม่ นะครับ
ยินดีค่ะยินดีคุณฉิน
อ่า ได้
ค่ะขอบพระคุณ
<laughs>
ก็ ทุกท่านท่านผู้ฟังสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง Spotify นะครับแล้วก็ หนิงฟังได้ไหมเนี่ย Spotify ติด Great Wall of China ป่ะ
ใช่ ติด Great Wall
โอเคแล้วก็
อืม
นางแอปพอดแคสต์ที่ท่านใช้นะครับไม่ว่าจะเป็น iOS หรือฝั่ง Android แล้วก็จริงๆมี YouTube ด้วยแต่ YouTube ทำบ้างไม่ทำช้าส่วนใหญ่จะทำช้ากว่าปกติ แล้วก็ถ้ามาพูดคุยกับเรานะครับก็จะทางเพจ Facebook นะครับ Flying Money Cast แล้วก็ทาง Twitter @FlyingMoneyCast นะครับสำหรับวันนี้พวกเราทั้ง3คนขอลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณคุณหนิงมากนะครับ
ขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ